สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ นี่คือแหนแดงที่เล็กขยายไว้ ก็ไม่นานนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเก็บไปบ่อยมากขยายแทบไม่ทันแล้วนะคะ แทบไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเล็กจะ เก็บไปแล้วก็ขยายลงทุ่งนาให้ดู นี่นะคะ นี่ดูรากค่ะท่านผู้ชมนี่ อันนี้คือแหนสวยนะคะแหนสวย เล็กบอกวิธีแล้วนะ คือใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ใส่ดินลงไปนะคะ ปล่อยลงไปแป๊บเดียวประมาณสี่วันนะคะ ตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่ ถ้าใครทำนาข้าวเหมือนเล็กนะคะ อันนี้เป็นนาหวานนะ ไม่ใช่นาดำ อันนี้คือต้นข้าวทั้งหมดนะคะ ไม่มีไม่มีแบบหญ้าเลย เนาะนี่ค่ะ ก็คือให้ปล่อยลงไปแบบนี้เลย นี่ ถ้าใครมีน้ำขังนะคะ เล็กจะมาบอกวิธีแล้วก็ตบตบตบลงไป นี่ ถ้ามีพื้นที่นะคะ เดี๋ยวแหนกระจะกระจายไปเอง หญ้าจะอยู่ด้านข้างนะคะ แต่ว่า อยู่ในทุ่งนาแทบไม่มีเพราะว่าข้าวคลุมหมดแล้ว ท่านผู้ชมดูนะคะ ต้นข้าวคือ สวยมากเลย เห็นไหม นี่ค่ะ ก่อนหน้านี้ นี่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเล็กก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป ใส่ตรงมุมเลยนะคะ ก็คือเล็กไม่ได้เดินไปฉีดนะท่านผู้ชมถ้าใครอยากฉีด เล็กก็แนะนำแล้วนะคะว่าให้ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบวกกับน้ำหมักขี้หมู ฉีดทุกๆสิบห้าวัน หรือเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ จะเขียวสวยมากๆเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเมื่อวานเล็กก็ขยายนะคะ ใช้ดีมากๆ ยอมรับเลยนะคะ ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันชอบมากนะคะ นี่ ใช้เลยไม่ว่าจะเป็นสีอะไรเนาะเดี๋ยวเล็กขอเปิดแป๊บหนึ่ง กลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ก็คือให้เทลงไปแบบนี้เลย เดี๋ยวถ้าฝนตกนะคะ จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะเดินไปเอง ดูกอข้าวเล็กค่ะ สวยมาก นี่ มา ดูค่ะ นี่ มีน้ำแบบนี้ เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย เนี่ยเนี่ยอันนี้กอเดียว อันนี้คือเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะมาถอนหญ้าอยู่เนี่ยค่ะท่านผู้ชม นี่เม็ดเดียว ดูค่ะ อันนี้คือนาหวานนะคะ เราไม่ได้ดำ ดูค่ะ กอเดียวสวยมาก เล็กทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เยอะมากเดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ที่เล็กปล่อยแหนแดงลงนะคะ บอกเลยว่าให้ทำเลยช่วงนี้ปุ๋ยแพงนะคะไม่ต้องง้อ ให้เราทำเองนะคะนี่ อันนี้คือลงนาข้าวนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูรากกัน อันนี้คือปล่อยลงเลยเนาะ นี่ค่ะรากก็สวยเหมือนกัน นี่เสร็จแล้วเล็กก็จะตบตบตบนะคะเดี๋ยวก็ขยายไปเดี๋ยวจะไปตรงกลางๆอยู่นะคะ ก็เอาแหนแดงไปปล่อย เนาะนี่คือการลดต้นทุนของปุ๋ยแล้วก็ทำให้ข้าวเราสวยนะคะวิธีนี้เห็นผลแน่นอนเพราะเล็กทำทุกปี นะคะถ้าเกิด แบบคือมีน้ำแล้วฝนไม่แรง ก็ข้าวก็เห็นผลเลยค่ะเม็ดโตสวยนะคะไม่มีโรคแล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือต้านทานโรคได้ดีมากทำให้แบบรากแข็งแรงนะคะแตกรากฝอยได้เยอะนะดูดกินอาหารได้ต้นแข็งแรงนะคะเม็ดสวยด้วย เอ๊ะมีน้องหมามาเล่นด้วยอีกแล้ว อย่าลืมไปทำนะคะทุกคนวิธีการใช้แหนแดงและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและใครจะใช้น้ำหมักนะคะน้ำหมักชีวภาพก็ใช้ได้เลยสำหรับนาข้าวนะคะ รับรองว่าได้กินข้าวอินทรีย์หอมๆนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยเนาะประหยัดด้วยนะคะ จ้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะเดี๋ยวเล็กจะพาไปดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวันเดียวที่เล็กขยายเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆค่ำๆด้วยซ้ำนะคะเป็นยังไงไปดูกันเลยนี่ค่ะท่านผู้ชม นี่เมื่อวานไข่สี่ฟองนี่ คาดการณ์จากสายตานะคะไข่สี่ฟอง <laughs> ดื้อจังเลย นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ เนาะแล้วก็อันนี้เล็กก็ เก็บขวดไม่ทิ้งนะคะ คือจะเอามาใส่นาข้าวโดยเฉพาะเลยแล้วก็ ต้นกล้วยนะ อ่าส่วนอันนี้เป็นหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อ แป๊บเดียวแดงค่ะ สวยมากๆเลยส่วนอาหารนะคะเล็กก็จะใช้ไข่ไก่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะคะเราหาได้ง่ายๆเลยส่วนขวดก็เก็บไว้นะคะ นี่ขยายเรื่อยๆ เป็นหัวเชื้อนะคะแล้วก็ใส่กับนาข้าวค่ะสวยมากๆนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะทุกคนมาแบ่งปันปุ๋ยง่ายๆเห็นผลจริงนะคะแล้วก็ใช้ดีด้วยเนาะไปทำนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ <laughs> โดมิโนละล้มหมดละดูค่ะ น่ารักมากบ๊ายบายนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีค่ะ